SunitJo Travel Channel ครับ เปิดดูสิครับวันนี้นี่คืออะไรครับ ฟึบโอ้โห ควันขโมงเลยครับ แม่เจ้าโอ้ยปูนะครับปู มันเยอะแยะขนาดนี้ฮะเขาจะนึ่งไปไหนนี่ครับสงสัยคุณเล็กจะกินคนเดียวนะฮะโอ้โห กินหมดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เดือดปับๆๆเลยครับ อันนี้จะเป็นปูลอบนะฮะ อุ้ยร้อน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  ไม่น่าเชื่อว่าร้อนขนาดนี้ นี่ครับปูลอบนะฮะ จะเป็น ปูเล็กนะฮะปูเล็กๆนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปทำ จริงๆแล้วเนื้อแน่นนะปูเล็กเนี่ยเขาบอกว่าเนื้ออร่อยกว่าปูที่ว่าตัวใหญ่นะครับ เนี่ย นึ่งสุกแล้วฮะ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับ ดูครับ น่ากินนะฮะ นี่เป็นปูตัวเมียด้วย แต่อยู่ในถาดนี้รู้สึกจะเป็นปูที่เขาฟีดไว้นะ จะมานึ่งนะฮะ วิธีเก็บปูที่ดีเขาบอกว่าให้นึ่งเราไปฟีดนะฮะ จะได้ปูที่ ถึงแม้ว่าจะไม่สดแต่ว่าเนื้อมันยังอยู่ครบนะครับ เคล็ดลับนะฮะ เอาไปนึ่งนะฮะแล้วก็มาฟีดนะฮะ เราจะเสิร์ฟเข้ามานึ่งอีกทีแต่นี่เป็นปูสดนะครับที่อยู่ในซึ้งนี่เป็นปูสดนะฮะ ดูครับ ก็พอดีจะมีลูกค้าเข้านะก็เลยนึ่งปูแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมนะฮะ โอ้ นี่ครับ ไม่รู้ว่าน้ำแห้งว่านี้ยกดูหน่อยน้ำแห้งไหม
น่าจะ ยัง
ไม่ใช่ว่าน้ำแห้งหรือเปล่าให้เขายกดู
ไม่ได้แห้ง
กลัวน้ำมันจะแห้งไง
ไม่แห้ง
ไม่แห้งนะ
ว่ามันจะได้แล้ว
อ๋อใกล้จะได้แล้ว
ตัวที่ฉีกอยู่ไหนพ่อโจ
อยู่ชิมดูดิ
ไหนอะ
ตัวนั้นแหละนั่นแหละ
อ๋อตัวนะ
ไปชิมเหรอ อ๋อจะดูเฉย
ดู จะได้แล้วนะ
ฮะ
จะได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ต้อง
อ๋อต้องจับเวลาด้วยเหรอ
ครับ ปิดไว้หน่อย
กี่นาที
นะเพราะความจริง
ถ้าปิดฝา
ที่จริงถ้าต้องเป็นเตา ของใหญ่ๆของใหญ่ๆกับกระทะลูกกลมๆใหญ่ๆก็ปูก็กระหลัวหนึ่งหรือสองหลัว
เอาใหญ่
จับเวลา
ถ้ากระหลัวสองกระหลัวต้องจับเวลาเท่าไหร่
ประมาณ20 นาที
20 นาทีนะ
ครับ
กับกระทะใหญ่ๆนะครับเวลาเขานึ่งนะแต่นี่เราเป็นเตาเล็กนะฮะเตาขนาดเล็กก็เป็นซึ้งธรรมดานะ
ครับ
ก็ จะใช้เวลานานกว่าใช่ไหม ถ้าเตาเล็กจะใช้เวลานานกว่า
ครับอันนี้ ก็เตาเล็กต้องใช้เวลานานกว่า
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ที่
มันจะสุกเอาปิดเลยครับปิดเลย
ปิดวานจอไว้
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับนี่ครับการนึ่งปู แบบถูกวิธีนะฮะ นึ่ง30 นาทีนะครับปิดฝาไว้นะอย่าเปิดนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับสวัสดีครับ